บุคคลผู้มีจิตเหมือนแผลเก่าเรื้อรัง ถูกเขาว่าเพียงเล็กน้อยก็ขัดเคืองใจ แสดงความโกรธ เคียดแค้น หรือเศร้าโศกให้ปรากฏ เหมือนแผลเก่าเรื้อรังที่ถูกสะกิดเพียงนิดหน่อย ความหมักหมมของน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมามาก บุคคลผู้มีจิตเหมือนเพชร มีปัญญาประหารกิเลสทั้งหลายทั้งสิ้นไปได้ เหมือนเพชรที่ทำลายโลหะหรือหินทุกชนิด ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สามจำพวกเป็นไฉน คือ บุคคลที่มีจิตเหมือนแผลเก่าหนึ่ง บุคคลที่มีจิตเหมือนฟ้าแลบหนึ่ง บุคคลที่มีจิตเหมือนเพชรหนึ่ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็มีบุคคลที่มีจิตเหมือนแผลเก่าเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้โกรธมากด้วยความแค้นใจ เมื่อถูกเขาว่าแม้เล็กน้อยก็ข้องใจ โกรธเคือง พยาบาท ขึงเครียด ทำความโกรธ ความขัดเคือง และความโทมนัสให้ปรากฏ แผลเก่าถูกไม้หรือกระเบื้องกระทบเข้า ย่อมให้ความหมักหมมมากกว่าประมาณ แม้ฉันใด บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้โกรธมากด้วยความคับแค้นใจ เมื่อถูกเขาว่าเพียงเล็กน้อยก็ข้องใจ โกรธเคือง พยาบาท ขึงเครียด ทำความโกรธ ความขัดเคือง และความโทมนัสให้ปรากฏ ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้เรียกว่า บุคคลมีจิตเหมือนแผลเก่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลมีจิตเหมือนฟ้าแลบเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกข์สมุทัย นี้ทุกข์นิโรธ นี้ทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทา บุรุษผู้เห็นจักษุ เห็นรูป ในขณะฟ้าแลบ ในเวลากลางคืนซึ่งมืดมิดฉันใด บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกข์สมุทัย นี้ทุกข์นิโรธ นี้ทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทา ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้เรียกว่า บุคคลผู้มีจิตเหมือนฟ้าแลบ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่มีจิตเหมือนเพชรเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ แก้วมณี หรือว่าหินชนิดใด ที่เพชรจะทำลายไม่ได้ ไม่มีแม้ฉันใด บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่ง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้เรียกว่า บุคคลมีจิตเหมือนเพชร ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก